สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวธนบัตรที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ มาดู อ่าป้านาแกะออกจากกล่องแล้วค่ะ มาดูว่ามีธนบัตรรุ่นไหนอะไรอย่างไรนะคะ หยิบมาอันนี้ก่อนก็ดูอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน จะเป็นธนบัตรอันนี้รุ่น แบบแบบสิบเอ็ด จะเป็นแบบที่พิมพ์โดยโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเลยนะคะ เป็นพิมพ์จากเมืองไทยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะได้เขา ดึงเอาเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่โดดเด่นออกมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตรนะคะ เริ่มต้นค่ะ ธนบัตรชนิดราคา ชนิดราคา ห้า บาทแบบสิบเอ็ด แบบสิบเอ็ด จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ชนิดราคาค่ะ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ ห้าร้อย บาท รุ่นนี้จะไม่มี หนึ่ง บาทแล้วนะคะ หนึ่ง บาทเขาก็จะมีแค่แบบเก้าแบบเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบที่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้ชนิดราคา ห้า บาทนะคะ พระที่นั่งค่ะ ด้านหลัง ชนิดราคา สิบ บาท วัดเบญค่ะ ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ด้านหลังก็จะเป็น เรือ อนันตนาคราชเรือพระที่นั่งนะคะ ชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง ชนิดราคา ห้าร้อย บาท จะเป็น ห้าร้อย ใบแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก่อนหน้านี้ธนบัตรรุ่นก่อนๆจะยังไม่มี ห้าร้อย ค่ะ จะมา ห้าร้อย แบบแรกก็แบบ สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ ห้าร้อย บาทนะคะ แบบ สิบเอ็ด แบงค์ห้าร้อย ด้านหลังก็จะเป็น พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี ค่ะ เป็นธนบัตรสีม่วงสวยงาม ก็จะมีครุฑเขาก็จะดึงความโดดเด่น ธนบัตรนะคะส่องนะคะเขาจะลายเขาจะไม่ได้แค่ว่าลายพิมพ์ชั้นเดียวนะคะ จะสลับซับซ้อนเยอะมากงานศิลปะแบบสวยอะค่ะ สวยสมค่าสมราคาของการเป็นธนบัตร จริงๆค่ะ มีค่ามีราคา มีความสวยงาม มี มิติ มีทุกสิ่งอย่างอยู่ในธนบัตรนะคะอาจบแบบที่สิบเอ็ดค่ะ จบ การนำเสนอนะคะ แบบที่สิบเอ็ด ก็มีนี่แหละค่ะ ตามที่บอกเลยนะคะ ห้าชนิดราคา แล้วเดี๋ยวมาดูแบบอื่นต่อ เก็บก่อน อันนี้ค่ะ ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ ส่งมาขาย อ่ะ แบบต่อไป มีอะไรอีก อ่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบที่เก้า ธนบัตรโทมัสค่ะ ธนบัตรแบบที่เก้า เราจะเรียกกันว่าโทมัสนะคะ รุ่นโทมัส เพราะว่า ชื่อโทมัสมาจากชื่อโรงพิมพ์ธนบัตรแห่ง เอ่อ โรงพิมพ์ธนบัตร โรงพิมพ์ที่พิมพ์ธนบัตรนะคะ ชื่อโทมัสเลอลารูค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างเขาจะเขียนเนี่ย จะมีปั๊มมีตัวพิมพ์นะคะ เขาเขียนว่าหนึ่งอะไรก็ไม่รู้หนึ่งยี่สิบคูณสี่คูณแปดอะไรนั่นนะเขาเขียนเข้ามาค่ะ เพราะว่าส่วนมากป้านาจะตีราคาให้เขาเขาถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาดูใน ในแอปเขียวแล้ว ช่องทางติดต่อนะคะป้านาก็จะให้ที่อยู่ให้ ให้ลิงก์นะคะ ให้ลิงก์และให้ ทั้งลิงก์ทั้ง คิว อาร์ code อะค่ะนะคะ สแกนมาเพิ่มเพื่อนมา แล้วก็ถ่ายรูป ที่ท่านจะขายท่านจะขายอะไรท่านก็ถ่ายมา แล้วก็ส่งให้ป้านาดู พอป้านาดูแล้วป้านาตีราคาให้ได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยว ถ้าพอใจขายอะนะคะ ก็แจ้งมาป้านาให้ที่อยู่ไป ท่านส่งของมาของถึงโอนเงินทันทีแบบนี้เลยนะคะ ส่งของมาแล้วป้านาก็เช็คของแบบนี้ เช็คของให้ถูกต้อง แล้วก็โอนเงิน ค่ะ จะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีนะคะ ถ้าผู้ซื้อเรียกเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ร้านปกติทุกร้านจะไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าร้านป้านาหรือร้านคนอื่นๆก็ตามนะคะ ร้านที่รับซื้อจริงจะไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะเอามาเริ่มต้นนะแบบที่เก้าอันนี้จะเป็น ธนบัตรแบบ ชนิดราคาหนึ่งบาทแบบที่เก้านะคะ ก็จะมีห้ารุ่นด้วยกันเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้าบาทแบบที่เก้า ห้าบาทโทมัส มาก็สิบบาทโทมัส อันนี้ติดเหลือง สิบบาทโทมัสนะคะ โทมัสนี่คือแบบที่เก้าค่ะ ยี่สิบบาทโทมัส แบงค์แบงค์โทมัสที่เขาแบงค์เขาใหญ่นะคะ ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวไปเปรียบให้ดูกับแบงค์ปัจจุบันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาเอาแบงค์อะไรดี แบงค์สิบบาท เนี่ยค่ะ เขาใหญ่มากนะคะ เขาใหญ่ ยี่สิบบาทโทมัส ใบนี้น่าจะได้ร้อยหนึ่ง น่าจะได้ อันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ได้เคลือบนะคะ เขา เขาทำซีลไว้เฉย ไม่ได้เคลือบ ไม่ได้เคลือบติดเลย อันนี้ลอกได้แกะได้อยู่ เป็นงานของชำร่วยค่ะ เมื่อปีสองห้าสองเจ็ด โอ้ ดีจังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกของชำร่วยเหมาะมากเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะ โอ้ มีสองใบแสดงว่าเขาเก็บของชำร่วยไว้ อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็ใส่ซองเฉยๆไม่ได้เคลือบ นะคะ อ่า อันนี้แบบสิบเอ็ดอยู่ในนี้ด้วย เนี่ยค่ะ แบงค์ร้อยโทมัส โทมัสก็จะมีนี่แหละค่ะ ชนิดหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบบาท สิบบาท ห้าบาท และหนึ่งบาท หนึ่งบาทจะมีรุ่นเดียวนะคะ ธนบัตร แบบอื่นๆจะไม่มีละ อันนี้ค่ะ โทมัส โทมัสจะมีเนี่ย หนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท และหนึ่งร้อยบาท รุ่นนี้จะยังไม่มีห้าร้อยนะคะ แบงค์ห้าร้อยจะยังไม่มี ค่ะ อ่า มาดูต่อ โทมัสแล้ว แบบสิบเอ็ดแล้ว อันนี้ก็เป็นโทมัส เอาไป ดูอันนี้ อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้ไม่ใช่แปลกนะคะ เขาบอกเขามีแบงค์แปลกอยู่สองใบ แบงค์แปลกหายากไม่ได้แปลกนะคะชำรุดค่ะ นะคะ ธนบัตรที่ อ่าเนี่ยค่ะ ฟอยล์เขาลอกนะคะ ตรงนี้เป็นฟอยล์นะคะ เป็นฟอยล์ ฟอยล์ถูกลอกออกค่ะ เป็นธนบัตรชำรุดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นธนบัตรแปลกหายากนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ธนบัตรนี่คือชำรุดค่ะ ฟอยล์เขาลอกนะคะ อ่าแล้วก็รุ่นปัจจุบันด้วยรุ่นสิบหก นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคนเอ่อป้านาถแบบนี้นะคะ เป็นธนบัตร ชำรุดค่ะ ตีเป็นชำรุดนะคะ ฟอยล์ตรงนี้เขาลอกค่ะ ธนบัตรนะคะ ถ้าแบบนี้ค่ะ หลายคนจะเข้าใจผิดนะคะ โปรดเข้าใจตรงกันนะคะชำรุดค่ะ ไม่ได้แปลกหายากนะคะชำรุดเนาะ ค่ะ แล้วก็มาดูอ่าอันนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึก โอ้ แปดสิบ บาทว่าหายากแล้วโอไปโดนอะไรมารอบเลย รุ่นนี้นะคะ อย่าเคลือบนะคะทุกคนโดนอะไรมาพรุนหรือรอยแม็กมั้ง ค่ะ อย่าเคลือบนะคะ ถ้าเคลือบแล้วธนาคารก็ไม่รับนะคะ ขายไม่ได้ด้วยนะคะ คืนธนาคารธนาคารก็ไม่รับนะคะ ธนบัตรเคลือบมาขายไปหน้าไปหน้าก็ไม่รับนะคะ ถ้าเคลือบเก็บไว้ดูก็เหมาะนะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ คงสภาพไว้แบบนี้ได้ยาวนาน แต่ถ้าเอามาขายนะคะไม่ได้ค่ะป้านาถไม่รับนะคะ แล้วเข้าธนาคารก็ไม่ได้นะคะ ธนาคารไม่รับค่ะ